ถึงแล้วจ้า สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง Let's go ปิ่นไปยืนเลยปิ่นไปยืนหน้าตัวแอดหน่อย รอด้วย
ต้นไม้จริงต้นไม้ปลอมอ่ะ
ต้นไม้จริงสิ ถึงแล้วถึงแล้ว
ต้นไม้มัน
ดูซิจะแตกต่างจากที่บางแสนไหม
ดูสิเดี๋ยวหนูจะ แอทแท็กระหว่าง บางแสน
แอคแท็กระหว่างบางแสนกับระยองด้วยเหรอ
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
เต่าเต่าเปิดมาก็จะเต่าเลย
มีเต่าด้วยเหรอ
no no no
โอ้มีเต่าตะหนุตัวใหญ่
เฮ้ย
โอ
อุ้ย
้
มันโชว์หน้าด้วยหนูว่าว้าวว้าวตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
โชว์หน้าด้วย ว้าวตั้งแต่ข้างหน้าแล้วเนาะ
ใช่ตรงนี้ก็สวย
ข้างหน้าก็สวยแล้วว่า
ตรงนี้มันตรงนี้ไม่ดูตรงนี้
ดู
ดูนะ
ว้าว
เต่า ปลา
เต่า
น้ำลึกมากเลยนะ
น้ำลึกด้วยนะ
ถ้าเกิดตกลงไปนี่คือมีหวัง
ไปดูเสร็จแล้วกลับบ้าน
ยัง
<laughs> ไป ขึ้นจ้า
มาชมตรงนี้ค่ะ
นี่เราต้องขึ้นทางนี้ เราต้องขึ้นบันได ไปจ้า
โอ้โห
วัดอุณหภูมิจ้า วัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ
เดี๋ยวใส่เสื้อ
ว้าว นีโม
นีโม ไม่ตรงนี้มีนีโมสี
โอ้ สีเหลือง ยายไปซื้อบัตรมาให้แล้ว บัตรคนละเท่าไหร่
อันนี้
30กับ10 บาท เท่ากันที่ปะ
เด็ก
เท่ากันปะ ที่นู่นเท่าไหร่ ที่บางแสนเท่าไหร่ อ้าวปีนเอาให้เขาให้หมดเลย โอ้ ไป ครับ เก็บเลยครับ <laughs> เด็กๆฮิตกันใช่ไหมคะ <laughs> เอาฝากไว้กับยายหมดเลยลูก
นีโม่เฮ้ยนีโม่ตัวนี้ นีโม่อยู่ในปะการัง ในการ์ตูนก็มีนะปะการังเนี่ย แม่ไข่ของมันไหมไอ้ตรงสีเขียวๆ
ฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่
ทำไมนะ
ไข่ของมันนะไอ้ตรงสีเขียวๆอ่ะ
ไม่ใช่ มันคือปะการังลูก มันเรือนแสง มันเขาเรียกว่าอะไร มันสะท้อนแสงกับไฟด้านบนเขาจะมีไฟสีม่วงไง มันก็จะท้อนแสง
ลงโคจร
กุ้งมังกร
ผมเคย
วงจรชีวิตของกุ้งมังกร
ของกุ้งมังกร
ตัวอ่อนระยะ ทิวรัตอ่านนั่นเองเลย
กุ้งมังกร
อันนี้ตัวอะไรอ๋ออันนี้ยังมีชีวิต
กุ้งมังกรเหรอ
โอ้
มีแล้วนะ กุ้งมังกรอะไรลูก ลูก1 2 3 3ตัวนี่
ว้าว ว้าวมาก
พี่แม่อันนี้ก็เป็นปลาปักเป้า
ปลาปักเป้าเหรอไม่ใช่หนูอ่านชื่อสิ
ปลาหมึก
ปลาหมึกกระดองลายเสือ เนี่ย
นี่เขาดูตรงหนวดมัน ไม่เหมือนปลาเป้า
ปลาหมึกกระดองลายเสือ
เฮ้ยมีปลาด้วยมีปลาด้วยทุกคนมีปลาด้วยข้างบน
นี่เห็นหรือเปล่า ข้างมันมีปลาธรรมดา อันนี้คือปลาวัวหางสีชมพู
นู่น กับ
ไหนอ่ะ
ปลาวัวด
กับปลาวัวดำไม่เห็นหางสีชมพูเลยหางสีเหลือง
ำทางสีชมพูสองค่ะ
<laughs>
ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
ปลาสลิดหินหัวสีฟ้า ว้าว นู่นไปยืนกับยายตรงนู้นให้หน่อยแม่จะถ่ายรูปยายหันมาหน่อย ยายหันมาหน่อย ยาย ถ่ายรูปหน่อย3 4 โอเค
แม่มีปลาตัวสีสวย
ปลาอะไร
ปลาไหล ปลาไหลอุ้ยปลาไหล
อ๋อปลาไหลไฟฟ้าปะ ที่เคยเห็นเหมือนที่นู่นอ่ะ
ใช่
ปลาไหลมอเล่ปานดำหูยว่ายเร็วมากเลยอ่ะ
ใหญ่ด้วย มันอยู่ในปะการัง
ตัวมันใหญ่เนาะ
ใช่
ดูเขาโชว์ดูเขาโชว์ว้า <laughs> ดูกัน
แบบ ปลาไหลนะคะ
เขารู้ว่าถ่ายคลิปเขาอยู่ไงเขาโชว์
พอเขาพูดในใจว่า อยากจะสารติด
โอ้โห โชว์ใหญ่เลยดูดิ
โอ้โห
<laughs>
เขารู้ด้วย นู่นนะวะอยู่นู่นแล้ว
มีกี่ตัวมีตัวเดียว อุ้ยตัวนั้นใหญ่กว่าอีกแม่มีสองตัวนู่นน่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่กว่าบางแสนอีกเนาะ
หนูมองเห็น หนูเพิ่งเห็นมันเหมือนปะการังมากเลย
โอ้ ใช่เหมือนปะการังมาก
เนียนมากเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเนียน
พรางตัว
ออกพลางตัวพลาง
ใช่
พลางตัวพลาง
สนุกกันใหญ่เลย
เอาไปเป็นแค่กินน้ำ
พาเด็กๆมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำระยองจ้า <laughs> แม่ทั้งวัน <laughs> อ๋อระวังระวังลื่น ว้าว ระวังลื่นนะจ๊ะเป็นทางลาดชัน
แม่
โอ
ตรงนั้น้อะตรงนั้นที่เล่นหนูลงเอางออะ
โอ้อันนั้นปลาเหมือนปลาช็อกเกอร์เนาะ
ปลาฉลามอันนั้นปลาฉลาม หนูลงไปแล้วนะ
อืม มาแล้วมาแล้วอืม โว้ เหมือนปลาปลอมเลยนะที่แบบเป็นที่หมอนข้างอะเนาะ <laughs> โอ้นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ปลากระพงใช่ปะที่เราไปทำงานอันนั้นอะ
แม่ค่ะลองไปดูตรงนู้นสิ
ปิ่นมาดูดิมันเหมือนตุ๊กตาปลาที่เราเอาไว้กอดอย่างนั้นอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวมันมาว่ายโชว์ดูดิ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เหมือนเลยอะ
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้อะไปแล้ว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 
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
bye bye ไหนหนูยืนตรงนี้แม่ถ่ายรูปให้ โอเค ค่อยๆเดินลงมานะ เฮียไปดูในอุโมงค์ปะ ไปดูอุโมงค์กัน วู้ แต่มองมุมอย่างนี้สวยเนาะ มันเห็นชัดกว่า
โอ้ดูฉลามเต็มไปหมดเลยในโชว์
ไหนอะ
นู่นนู่นเลย
อ๋อฉลามอยู่ข้างบนสุดเลย
แต่น้องหายไปแล้วปลาอะไรอ่ะ ปลาเก๋า
ปลาเก๋าดูหน้าดิเก๋าไม่เก๋าก็ดูหน้าดิ
ปลาเก๋ารู้ไหมหนูรู้ได้ไงหนูจำได้
เก๋าเปล่า ปินถามนี่เก๋าเปล่าดูหนูสามตัวเลยดูมาเนี่ยเก๋าเปล่า กาเปล่า โอ้ยมากันเพียบเลยกล้าไม่กล้าเนี่ย ไปดีฝ่า โอ้มองตามด้วยมองตามด้วยมีมองตามด้วย อืม วู้ นี่ สวยมาก
สวยมากเลย เก่าไหมเก่าไหม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มีฉลาม
ปีน ปีน
มีฉลามแค่ไม่กี่ตัวเอง
บังยายยายอย่ามาทางนี้หน่อย เย้
ฉลามก็เล่นกับตัวเอง
ตอนนี้อยู่ในอุโมงค์นะจ๊ะ
อุ้ยฉลามฉลาม
ฉลามฉลามฉลาม
อุ้ยอุ้ยไหนไหนไหน
ว้าว
เอามาแล้ว แต่เขาให้อาหารกันบนบันได ใช่ไหมแม่เขาก็ลงมาให้อาหาร เขากลัวฉลามไหมอ่ะ ไม่ ไหม
คนเลี้ยงเขาก็จะมีวิธีของเขา
ถ่ายได้ดีกว่า ก็คือ ตอนนี้สวยกว่านี่ แม่มานี่ดูสิตรงนี้สวยกว่า ปลา กระรอก
บายบาย
ปลากระรอกลายแดง ปลากระรอก ปลากระรอก กระรอกลายแดง ปลาขุนทองแดงปลาขุนทองแดง อันนี้ก็ปลาขาว
ปลาเม่าแก้มแดง
ปลาขาว ปลาเข้า
ปลาข้าวเม่า ข้าวเม่า
ข้าวเม่าปลาแก้มดำ
อ๋อข้าวเม่าที่เป็นทอดทอดสีน้ำตาลน่ะ
โอ้โหมัน
เออแปลกดีเว้ย
ช่อนอยู่ในเนี่ย ปลาหมูสีแก้มแดงปลาหมูสีแก้มแดง แก้มแดงตรงไหน บอกอะเรา
ไหนก็นี่ไงแก้มสีแดงเนี่ยดูดีๆเห็นปะ
ปลาขาวดำจริงแหละ
<laughs>
เฮ้ยมันมี
ปลาหูช้าง
ลูกด้วยไอ้กลม เดี๋ยวปลาหูช้างกลม นี่ไงปะการังเหลืองจุดไฟ
มีเปล่าใช่
ปลาหูช้างปะการังไฟ อะไรอ่ะ
ปลานกแก้วสีเพลิง
สีคือ
โอ
นี่ไง้ ไหน
น่ารักอะดูปากมันเหมือนนกแก้วจริงๆอะ
เกือบมองไม่เห็น ใช่เกือบมองไม่เห็นไง
ดูมันมองดึงหลังดึงหลังดึงหลังเธอชี้ฉันทำไมเธอแอบดูฉันเหรอ
มันเนียนมากเลยนะ
เออมันพรางตัว
ตาสีฟ้าด้วยตาแบบ สีฟ้าเนี่ยแม่ปลาตัวเนี้ยเป็นปลาอะไรอ่ะ มันคือปลา
<laughs> มันมีชื่อแค่ปลากระพงทองตัวเนี้ย อีตัวเล็กนี่ไม่รู้อะ
สงสัยน่าจะเป็นลูกศิษย์
<laughs> ลูกศิษย์ลูกศิษย์ <laughs> ปลากู
นี่ มาทำอะไรอยู่นี่แม่
ปลากู บ่อเดียวกันปะ โอ้ฉลาม โอ้ทางนี้มองทางนี้มันขุ่นๆเนาะ ว้าวดูฉลามมาแล้ว ว้าวสวัสดี
ทำไมเขาห้ามเข้า
โอ้ฝูงปลาเต็มเลยเดี๋ยวกระจกแตกทำไงอะ คนเดี๋ยวเข้าคนเข้าไปเคาะกระจกแตกไม่ได้หรอก โอ้มองทางนี้นะมันจะขุ่นๆหน่อยๆนะ
กระจกแตกแล้วปลาฉลามจะออกมากิน
ฉลามไปไหนแล้ววะ
เป็นลูกเสือฉลามไหม
โอ้ ฮัลโหลเพื่อนเก๋า
โลกเป็นเก่า
<laughs> ฮัลโหลเพื่อนเก๋า
มากี่ตัวเนี่ยสองสี่ นะคะตัวสี่ไป ไป ไหน
ฉลามหายไปแล้วนี่ไงมาแล้วฮัลโหล โอ้มุมนี้สวยจัง ปิ่นมายืนตรงนี้หน่อย ปิ่นไปปิ่นมายืนตรงนี้หน่อยถ่ายรูปหน่อย เอาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ตั้งท่ารอไว้ตั้งท่ารอไว้ เดี๋ยวแม่บอกให้ มายัง <laughs> รอฉลามก่อนนะ <laughs> นิ่งเลยนะ แล้วงี้เวลาคนพวกประมงเขาหว่านเจออย่างเงี้ยเนาะ
นี่แมงกะพรุน
ไหน นี่มาแล้วฉลามบ๊ายบาย แมงกะพรุน โอ
ทำไมเขามีจุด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 
้
เขาคืออะไรเนาะ
ก็เป็นอวัยวะของเขานั่นแหละเป็นขาเป็นเขาเรียกอะไรหนวดเหรอ
ไม่ใช่ไปถึงตรงน้ำ
อ๋อที่น้ำเหรอก็เป็นพวก
อาหาร
อะไรนะแพลงก์ตอนอะไรพวกนี้หรือเปล่า แล้วมันสะท้อนกับไฟไง
ทำไมเขาเปลี่ยนสีได้
ไฟ เขาเปลี่ยนสี
ค่ะ
หลอดไฟเขาอยู่ข้างบนน่ะ อยู่ข้างบนเหนือน้ำอ่ะ
อ๋อ โอ้ มองกระจกอยู่อันตราย
เฮ้ยนี้มีดอกไม้ทะเลด้วย
เฮ้ยนี่ไงกุ้งนี่ตรงกุ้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 ง
โอ้ยมีกุ้งด้วยแม่ไม่เห็นกุ้งน่ารักเนาะ
ใช่กุ้งน่ารักมาก
โอ้ยตัวน้อยๆสีสวยว่ะ ปลาแต่ละตัวน่ารักมากเลยอะแปลกมากเลย ปิ่นยืนทางนี้หน่อยว้าถ่ายรูป3 3 4เก๋
อันนี้คืออะไรอะหอย
หอย
แล้วเขาเอามาตั้งโชว์
หอยมือเสือ
เดี๋ยวปักเป้า
หอยมือเสือ สัตว์ทะเล สัตว์ทะเลที่เป็นอันตราย มีอะไรบ้างเนาะ
มัน
ปลาปักเป้าเลยจ้า
เชื่อมกันเนี่ยสองแบบ
ปลาปักเป้า ดูหน้าตาเขาสิ นี่ดูมันไม่ทันทำอะไรก็จะมาหาเรื่องแล้ว <laughs>
แม่ แม่มาดูปะการังตรงนี้สิ
อืม
เป็นปลาปะการัง
นี่ก็ปลาปักเป้าเหรอมันคนละพันเหรอ
ไม่พันเดียวกันแหละมันเชื่อมกัน
ปลาสี่เหลี่ยมเขาวัว
แล้วก็ปลากระเป้า ข้างในปลาสี่เหลี่ยมเขาวัว
ปลากะลังหัวโขนโอ้เหมือนไม้เลยเนาะ
นี่ไงเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็อันนี้ปลา
ปลากะลังหัวโขนแล้วก็ปลากระเบนจุดฟ้าโอ้วันนี้น่ารักแต่ว่าเขามีพิษอุ้ยปิ่นเมื่อกี้ปิ่นชี้เขาตกใจ
เหรอ
อันนี้สัตว์ทะเลที่เป็นอันตราย
นั่นไงอันนี้
ปลาสลิดทะเลแถบ แล้วก็ปลาสลิดทะเลจุดเหลือง
เป้ากำลังกลางแม่
อันนี้เป็นปลาอันตรายแต่สวยจัง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ปลากระเป้าไม่มีหนาม
ปลากระเป้าหน้าม้า หน้าหมาไม่ใช่หน้าม้าหน้าหมา
ปลาแม่
เอาเขาไม่ได้ว่าเธอนะเขาเขียนป้ายเอาไว้อะว่าเธอปลาปักเป้าหน้าหมา
จริง
หามาดูมองหน้าเฉยเลยพูดแค่นี้เอง
ปลากระเป้าหน้า
อันนี้เม่นทะเล
เม่นเม่น
อุ้ยนี่ปากเขา
ปลานี่เราเจอไปแล้วแม่ค่ะเลี้ยงหอย
หมูมุกหมูมุก
หอย
<laughs> เม่นทะเล
แก้วดูแมงดาดิ
แมงดาถ้วย
อันนี้ตาย
อู้
อันนี้ตาย
ไม่ได้ตายเขานอนเขายังกระดิกขาเห็นปะ
ไม่ใช่หมายถึงตัวนี้
ไม่ตายหรอก
ตัวนี้นะ
เขานอนถ้าเกิดเขาตายมันตายเขาก็เอาออกดิ
เหรอ เนี่ยขาเขาไม่ขยับสักตัวเลยฝั่งเนี้ยเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาขยับ
ทำไมเขานอนอย่างนี้อ่ะ
ฝั่งนี้เขาไม่ขยับเลย
เหรอ
แมงดาตัวนี้ดิเฮ้ยขยับอยู่อันนี้ขยับอยู่หนูยังเห็น
เออมันนอน
หนูเห็นนอนนอนนอน
แล้วข้างในก็มี ข้างในคือปลาอุบ ปลาอุบ
ตรงนี้ ตรงนู้นก็มีกระเบน
อันนี้ปลาสิงโตปีก
แม่
เป็นสัตว์ทะเลอันตรายนะจ๊ะ
เมื่อกี้หนูเห็นแต่หาง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันมีกระเบน
สาหร่ายพวงองุ่นอันนี้กินได้ไม่ใช่เหรอ
มันกินได้เขาเอามาตกแต่งทำไม
ลักษณะเป็นสาหร่ายทะเลสีเขียวมีแขนง
แม่ตะกี้นี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตะกี้นี้ตรงนู้นหนูเห็นปลากระเบน
ปลากระเบน
ใช่
อ๋อที่บ่อใหญ่เหรอ อันนี้นิทรรศการเครื่องมือประมง ว้าว พรึบ อันนี้คือลอบหมึก ลอบหมึก ลอบหอยหวาน ลอบลูกปลาเก๋า ลอบปลา ใส่ปลาดุกทะเล ลอบลูกปลาเก๋า คาดหอยแครง ทุ่นลูกแก้ว กระดานถีบ ไซธนู ไซขวบ อ่านถูกไหมอ่ะ คาดหอยหรือคาดหอยลาย ลอบกุ้ง ลอบจับปูแสมลอบจับ แล้วปักชั้นเดียว คาดหอยเสียบ
แม่ตัวนี้อยู่ได้สายเลย
แล้วปักสองชั้น เฮียหอยกระพง จั่นปู คาดหอยไฟไหม้ คาดหอยตลับ สวิง พุ่มล่อลูก ฉมวก เรือฉลอม
ยนต์
ยนต์ เรือฉลอม
เรือ
เรือมอร์แกน เรือหางแมงป่อง เรือโล้ โอ้ เรือเพียบเลย <laughs> ผ่าน
มีปลาด้วยเนี่ย
อ่านหมดไม่ไหว ไปต่อ อันนี้คือ เบ็ดคราวทูน่า เบ็ดลาวทูน่า
มียุงตายด้วย ยุงตายอยู่ในนี้ ทองแดง
ปลาข้างในนี้ไม่มีอะไรเลย เด็กๆไม่สนใจเพราะว่าไม่มีชีวิต อันนี้คือเรือ ห้ามนั่งขอบเรือ เรือนี้ขึ้นได้ไม่เกิน5 คน แสดงว่าขึ้นได้ค่ะ ขึ้นไปยืนบนนั้น
เนี่ยนะ
อ่ะได้ เฮียขึ้นไป เฮียเป็นไต่เรือแต่แม่ถ่ายรูป เฮียยืนอยู่ข้างหน้า ปิ่นยืนอยู่ข้างหลัง เป็นเด็กเรือ
แต่ว่าเราแบบ มันมีรองเท้า
โผล่หน้าปิ่นโผล่หน้ามาทางกระจกหน่อย นี่ไม่ใช่กระจกข้างหน้าดิ เฮียขึ้นไป เฮียเข้าไป อ๋อ มันไม่เห็นไม่ชัดโผล่มาคนละหน้าต่างก็ได้ โผล่มาคนละหน้าต่าง เออ นั่นทำแบบเฮีย ปิ่นทำแบบเฮีย คนละหน้าต่าง <laughs> โอเค 3 4 โอเค ไป
ข้างบนเขามีรองเท้าด้วย
รองเท้าใครอ่ะ เขาลืมไว้เหรอ
เขาติดกาว
อ๋อ <laughs> มีติดกาวอยู่แล้วแม่แอบดูดิ
ดูน่ากลัวจัง
อ๋อ รองเท้าเขาเป็นไตเรือไง
อันนี้คืออะไรดูเห็นเลย แต่แม่หน้าผานี้พวกนี้คืออะไรหรอเราไม่เห็นนะ
โต๊ะ โต๊ะ เฮียบอกโต๊ะ
โต๊ะเหรอ ป้าโต๊ะ
ใช่ อันนี้คือ พยูนหมูน้ำ
ตัวอะไร
โอ้โห ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม แขนเสื้อบังหน้าแขนเสื้อบังหน้า3 4ไป
แม่เต่า
ทำไมไม่เอาตั๋วหางบัตรเอาไว้ให้ยายใส่กระเป๋าถือไว้ทำไมเออใส่กระเป๋าตัวเองไว้ก็ได้ นี่ฮะ
เต่า
เอาจะดูอะไรกันแน่ <laughs> เอาไปดูเต่าไปดูเต่า ว้าวสวัสดีเต่า ฮัลโหล
ตัวที่เราผ่านมาดูเมื่อกี้ไง
โอ้น่ารัก
สวัสดีเจ้าเต่า
สวัสดีเจ้าเต่า สวัสดีพี่คนสวย
เราไม่เห็นมีสี่ขาเลย
อันนี้คือเปลือกหอยต่างๆว้าว อ๋อนี่ตัวนี้ฉลามอยู่นี่ โน่นเฮียบอกว่าฉลามอยู่นู่น นี่ฉลามตัวจริงอ่ะ โอ้โห
เหรอ
แฮม <laughs> สะดุ้งเลย
เขาไม่กินคนเหรอ
เขาก็ให้อาหารจนอิ่มแล้วแหละ
กินปลา
เขาก็ไม่กินคนหรอกถ้าเกิดเขาที่เขากินของดิบคือเขาได้กลิ่นเลือดเขาถึงมากัดเฉยๆ หน้าตาดุไหมล่ะ
แต่ตัวใหญ่อยู่ข้างบน จะออกทางกลาง
ยืนก่อนยืนก่อน ปินหันมาหน่อย 3ยืนตรงๆมองไม่เห็น3 4โอเค
สงสัยปลาเนี่ย ปลานิโม่ ปลาตรงปลาอะไรมีเขียนอยู่ตรงหน้าด้วย
<laughs> บอกเขาว่าที่หลังเขียนติดไว้ที่ปลาเนาะจะได้รู้ <laughs> โอ้อันนั้นบ่ออะไรยังไม่เห็นเลยปิ้น โอ้ โหสวยจัง ข้างล่างเราดูยัง แป๊บนึงนะ3 3 4โอเคไป ไปขึ้นไปดูข้างบนกันต่อ โอ้ สวยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่อยากออก
จริงๆด้วย
ก็เราดูหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ยังขอวนอีกรอบ <laughs> เย้ โอ้
นี่ปลาหมึก
ไหน แมงกะพรุน <laughs> ไม่ใช่ปลาหมึกแมงกะพรุน
เหรอ
ดูสิแมงกะพรุนชัดๆ
เออใช่ปลาหมึก
ปลาปักเป้าหน้าหมาเปล่าแม่จำได้มันจะฟันเหยินๆ แอะ ยังไม่อยากออกเหรอ อ๋อแต่เขาก็ปิดนี่ไม่ให้ออกเปล่า ยังไม่อยากออก ลงไปดูข้างล่างใหม่อีกรอบ <laughs> เข้ามาแล้วแป๊บเดียวไม่ได้เลย ดูอีกหน่อยดูอีกหน่อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปต่อตรงไหนต่อ <laughs> ตรงไหนยังไม่ดู
สัตว์ทะเลหายาก
เราดูหมดแล้ว เนี่ยเราดูหมดแล้ว ข้างบนไหนอะ
หนูเห็นข้างบนอยู่
เหรอเดี๋ยวรอยายก่อน โอ้ปลากระเบน
น้องมาเป็นสามตัวหนึ่งสองสามสี่
บินสวยจังเลยโอ้ข้างล่างมีเป็นฝูงเลย
หก มาหกตัวเลย
โอ้
ฉลามมาอีก
ฉลามมาด้วย
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีปลากระเบน
เงียบเลย ปลาเก๋าเก๋าปลาโบ
มาแล้วมาแล้วสวัสดี
เหมือนเขามาเป็นแถวอ่ะ
มาเป็นฝูงเลย
ทำไมเราไม่เรียกแถวอ่ะเพราะเขามาเป็นแถวเลย
เขาเรียกฝูงเขาเป็นสัตว์น้ำ ไปดูตรงนู้นต่อ
ไม่ได้อ่ะ
เซอร์เวย์อีกรอบก็ไม่มีอะไรกลับบ้านดีกว่าค่ะ หมดแล้ว bye bye ก็นี่ไงเดี๋ยวเราขึ้นไปก็จะกลายขึ้นมาอยู่บนนู้นไงเนี่ยเราวนขึ้นไปนี่ไง วิ่งหน่อย ออกแรงขาหน่อย ฮึบฮึบฮึบยายไหวไหม เปิดประตูให้ยายด้วย หมดแล้ว
เวียดนาม ปลา
ไหนปลาดาวอ๋อนี่ไง
จากน้ำ
โอ้
จาก
ไปบายบาย ปินปินบายบาย
ที่มันเป็นของมีฉลามอยู่ที่ตรงนี้น่ะ
ขอบอกพักปลาป่วยหรือเปล่า
มัน
ไม่ก็บอกกองน้ำทะเลหรือเปล่านั่นน่ะเขาเอาน้ำทะเลเข้ามาข้างในน่ะ
จริงแล้วน้ำมันใส
บ่อกองน้ำทะเลเปล่า
มันมีตัวปลา
บ่อพักน้ำไง
มันมีปลาอยู่แน่นอนเพราะว่ามันเชื่อมต่อไปตรงนั้นอ่ะ
ไปถามเขาไหมเดี๋ยวไปถามให้ <laughs> ทำความเคารพในหลวงหน่อย ปิน แม่บอกว่าอะไรเมื่อกี้ ในหลวงเนี่ยเห็นภาพในหลวงต้องทำไง เออถูกต้องโอเคไป
ต่อกันตรงนั้นอ่ะ
กลับจริงๆแล้วนะ <laughs>
เชื่อมต่อกันตรงนั้นอ่ะ
อ๋อบ่อเล็กเหรอไม่ใช่หรอก ไป บายบาย จบทริป กลับบ้านกัน บายบาย บ๊ายบาย